สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางนะคะ ลาวสตาร์และลาวจำปาสักนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ ตัววิ่งก็ยังคงมาอยู่นะคะ แนวทางออกนะคะ 4 3 6 นะคะ ลาวสตาร์นะคะ 74 นะคะ 74 ออกสูตร 2 นะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็จำปาสักออก 335 นะคะ ล่างออก 93 นะคะ พี่น้องจ๋า ก็มารอบแรกนะคะ มาของลาวสตาร์นะคะ 366 3 ตัวกลับนะคะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ยังดีที่ยังมาให้ชื่นชมนะคะ สำหรับ 63 สูตรเม็ดเดียวนะคะ มารอบแรก รอบแรกเลยนะคะ สำหรับลาวสตาร์นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับพี่น้องที่ชมแต่สูตรเม็ดเดียวนะคะ ก็น่าจะโอเคอยู่นะคะ ตัววิ่งไม่มานะคะ วันนี้ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ก็ไปตามต่อนะคะ สำหรับวันที่ 10 นะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ ถ้าชอบมากๆ ก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปด้วยค่ะ แล้วก็คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ชมอย่างมีสตินะคะ เพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรคำนวณตัวเลขตามกำลังรายวันนะคะ อาจมีเข้าและมีหลุดนะคะ รับชมด้วยความบันเทิงเนาะ สำหรับสูตร 2 นะคะ สูตรวัดใจนะคะ พี่น้องจ๋า สูตรวัดใจนี่มานะคะ มา 74 นะคะ ทั้งสองตัวเลยนะคะ 74 47 นะคะ ตัวชอบนะคะ มานะคะ ไปตามต่อนะคะ ไปลุ้นตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะคะ วันที่ 10 นะคะ จะมืดๆ สักหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ 10 เดือน 4 นะคะ ปี 64 นะคะ แนวทางลาวสตาร์นะคะ บวกลาวจำปาสักนะคะ เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ ก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ แอดเพียรชาแนลนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ลายมือเด้อค่ะ บ่แม่นไก่เคียเด้อจ้า ลายมือได้นี่ พออ่านออกก็พอเดาๆ เอาเนาะพี่น้องเนาะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ เน้นรูดนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวเน้นรูดนะคะ เด่นนะคะ เด่น 1 นะคะ พี่น้องจ๋า เด่น 1 เนาะ วิ่ง 7 นะคะ ก็เจาะกันเลยนะคะ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะ ว่าจะมาตัวไหนนะคะ แล้วก็ไม่ได้การันตีนะคะ ว่าจะมา 100% เนาะพี่น้อง เพราะว่าสูตรเป็นสูตรคำนวณตามกำลังรายวันนะคะ อาจมีเข้าและมีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้อง ชอบนะคะ พี่น้องเห็นต่างไม่ว่ากันนะคะ ชอบ 13 14 15 16 17 18 ด้วยนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ สำหรับพี่น้องไม่ชื่นชอบปล่อยผ่านนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรจะกล่าวมากนะคะ เล่นแต่พอตัวนะคะ อย่าทำให้ครอบครัวเดือดร้อนนะคะ พี่น้องจ๋า เฮงๆ ปังๆ ทุกๆ ท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ